ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า ชีวิตกำลังพาคุณเดินไปในทางที่ยังไม่แน่ใส และบางครั้งก็สงสัยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีความหมายอะไร ลองฟังดูนะ เพราะไพ่ที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ มันมีคำตอบที่คุณอาจกำลังมองหา บางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราเดินอยู่ในความมืด ไม่รู้ว่าทิศทางไหนที่ถูก ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ จะพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการหรือเปล่า และที่สำคัญกว่านั้น เราไม่รู้ว่าความฝันที่เรามีอยู่นั้น มันจะเป็นจริงได้หรือไม่ แต่คุณรู้ไหมว่า ตอนที่คุณกำลังดูอยู่นี้ เอกภพได้เรียงไพ่ขึ้นมาเพื่อคุณแล้ว และสิ่งที่ไพ่เหล่านี้กำลังจะบอกคุณ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่คุณกำลังเดินผ่านอยู่ ไพ่สามใบที่ปรากฏขึ้นมาสำหรับคุณ มันเปรียบเหมือนกับกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ทั้งในมิติที่คุณเห็น และในมิติที่คุณอาจยังไม่ได้สังเกต ไพ่ใบแรกจะเล่าให้ฟังว่า สถานการณ์รอบตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ไพ่ใบที่สองจะชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่อาจเป็นอุปสรรค หรือสิ่งที่คุณควรจะระวัง และไพ่ใบสุดท้ายจะเป็นเหมือนดวงดาวนำทาง ที่ส่องแสงให้คุณเห็นเส้นทางที่ควรเดิน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงมาเจอคลิปนี้พอดี ทำไมไพ่เหล่านี้ถึงปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลานี้ คำตอบก็คือ เพราะคุณพร้อมแล้วที่จะรับฟังสิ่งที่เอกภพต้องการจะบอกคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต แม้ว่าคุณอาจยังรู้สึกไม่มั่นใจ หรือยังไม่เห็นภาพชัดเจน
ไพ่ใบแรกที่ปรากฏขึ้นมาสำหรับคุณคือ The Star หรือดาวแห่งความหวัง และนี่คือสัญญาณที่ดีมากๆเลย เพราะมันกำลังบอกคุณว่า แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับความยากลำบาก ความผิดหวัง หรือรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ช่วงแห่งการฟื้นฟูและการเยียวยาแล้ว สำหรับคุณไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า คุณมีพลังภายในที่แข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด คุณเป็นคนที่มีความฝัน มีแรงบันดาลใจ และที่สำคัญ คุณมีศักยภาพที่จะทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงได้ แม้ว่าบางครั้ง คุณอาจรู้สึกสงสัยในตัวเอง หรือรู้สึกเหมือนกับว่าเป้าหมายที่วางไว้มันไกลเกินเอื้อม ไพ่ดวงดาวไม่ได้มาเพื่อบอกคุณว่าทุกอย่างจะง่ายดาย แต่มันมาเพื่อเตือนคุณว่าคุณมีแสงสว่างส่องนำอยู่ภายใน และแสงสว่างนั้นจะพาคุณผ่านความมืดมิดไปได้ ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าหลาย ๆ เรื่องในชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไป บางอย่างก็จบลงไป บางอย่างก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ และความรู้สึกนี้มันทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจ แต่คุณรู้ไหมว่าความไม่แน่ใจนี้แหละ คือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต คุณกำลังก้าวออกจาก comfort zone เดิมๆ และเดินเข้าสู่พื้นที่ใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ไพ่กำลังบอกคุณว่ากระบวนการนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็น และมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม คุณอาจสังเกตเห็นว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาในชีวิตคุณ หรือมีโอกาสใหม่ๆ เปิดขึ้นมา หรือแม้แต่มีความคิดใหม่ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือสัญญาณว่าเอกภพกำลังเตรียมทางให้คุณเดินไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการ ไพ่ดวงดาวยังบอกด้วยว่าคุณมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ คุณรู้ใจลึกๆว่าอะไรดีหรือไม่ดีสำหรับคุณ แม้ว่าบางครั้งเสียงของหัวใจอาจจะเบาจนแทบไม่ได้ยิน เพราะเสียงรอบข้างมันดังเกินไป แต่ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังได้รับการเตือนให้กลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเอง บางคนรอบข้างคุณอาจไม่เข้าใจความฝันหรือเป้าหมายของคุณ พวกเขาอาจคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรืออาจพยายามกดดันให้คุณเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า แต่ไพ่ดวงดาวกำลังบอกคุณว่า อย่าปล่อยให้ความกลัว หรือความไม่เข้าใจของคนอื่นมาบดบังแสงสว่างในใจคุณ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณกำลังค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับคุณคืออะไร และคุณกำลังได้รับความกล้าหาญที่จะไล่ตามมัน แม้ว่าเส้นทางอาจจะไม่ราบรื่น แต่มันเป็นเส้นทางของคุณ และมันจะพาคุณไปที่ที่คุณต้องการอยู่ ไพ่ดวงดาวยังเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังได้รับการเยียวยาจากบาดแผลทางจิตใจที่ผ่านมา ความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความล้มเหลวที่เคยทำให้คุณสั่นคลอน ตอนนี้กำลังกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ในด้านความสัมพันธ์ คุณกำลังดึงดูดคนที่มีพลังบวกเข้ามาในชีวิต หรือคนที่เคยอยู่ใกล้คุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความรักและความเมตตาจะไหลเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น เพราะคุณเองก็เปิดใจรับมันแล้ว ในด้านการงานหรือการเงิน แสดงว่าโอกาสใหม่กำลังจะมาถึง หรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในทางที่ดี อาจไม่เร็วทันใจที่คุณต้องการ แต่มันจะมาอย่างแน่นอน แม้จะลำบากแต่คุณกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จแน่นอน ไพ่ดวงดาวคือสัญญาณว่าความหวังที่คุณมีนั้นไม่ใช่ความฝันเฟื่องฟู แต่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่จะเป็นจริงได้ ถ้าคุณไม่หยุดเดิน ไม่หยุดเชื่อ และไม่หยุดทำในสิ่งที่ใจบอกว่าถูก
ไพ่ใบที่สองที่ปรากฏขึ้นมาคือ Five of Swords หรือ 5 ดาบ และไพ่ใบนี้มาเพื่อเตือนคุณถึงสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคในเส้นทางที่คุณกำลังเดิน แต่อย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณกลัว แต่มาเพื่อให้คุณเตรียมตัว และรู้วิธีรับมือ ไพ่ห้าดาบกำลังบอกคุณว่า ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ อาจจะมีความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นรอบตัวคุณ มันอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิด หรืออาจเป็นเรื่องใหญ่ เช่น ความขัดแย้งในที่ทำงาน หรือปัญหาครอบครัว แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไพ่ใบนี้กำลังเตือนคุณให้ระวังการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ต้องแย้งให้ได้ ต้องชนะให้ได้ แต่ไพ่ห้าดาบมาบอกว่า ไม่ใช่ทุกสงครามที่เราต้องลงแข่งขัน ไม่ใช่ทุกคำถามที่เราต้องตอบ และไม่ใช่ทุกความคิดเห็นที่เราต้องโต้แย้งสำหรับคุณ การเลือกสู้อย่างชาญฉลาดจะเป็นกุญแจนำทางในช่วงนี้ คุณอาจจะเจอกับคนที่พยายามมาดึงคุณ เข้าไปในเกมที่เขาสร้างขึ้น เกมที่มีกติกาที่คุณไม่ชอบ หรือเกมที่แม้คุณจะชนะก็ไม่ได้อะไรดี ไพ่ห้าดาบเตือนให้คุณระวังคนที่อาจพยายามใช้ประโยชน์จากความดีของคุณ คนที่อาจมองว่าความใจดีของคุณเป็นความอ่อนแอ หรือคนที่อาจพยายามทำให้คุณสงสัยในตัวเองและความสามารถของคุณ พวกเขาอาจไม่ได้ทำแบบเจตนา แต่พฤติกรรมของพวกเขาก็อาจส่งผลเสียต่อพลังงานและความมั่นใจของคุณได้ ในเรื่องงานอาจหมายถึงการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม หรือคนที่พยายามฉกฉวยผลงานของคุณไป หรือสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าถูกกดดันให้ทำในสิ่งที่ขัดกับหลักการของคุณ ในช่วงนี้ การยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจำเป็น ในด้านความสัมพันธ์ ไพ่อาจบ่งบอกว่า คุณกำลังเจอกับคนที่มองเรื่องการให้และรับแบบไม่สมดุล พวกเขาอาจชอบรับแต่ไม่ชอบให้ หรืออาจมีนิสัยชอบโทษคนอื่นเมื่อเรื่องราวไม่เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ไพ่ห้าดาบต้องการบอกคุณจริงๆ ไม่ใช่ให้คุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้งไปเลย แต่ให้คุณเรียนรู้วิธีจัดการกับมันอย่างชาญฉลาด การเลือกรบที่ถูกเวลา ถูกสถานที่ และถูกเหตุผล จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง บางครั้ง การยอมแพ้ในสิ่งเล็กน้อยเพื่อชนะในสิ่งใหญ่ กลับเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดกว่า บางครั้ง การเงียบแทนที่จะโต้แย้ง กลับทำให้คุณดูมีคลาส และเป็นผู้ใหญ่กว่า และบางครั้ง การออกจากเกมที่เล่นไม่ได้ กลับเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไพ่ห้าดาบยังเตือนคุณให้ระวังการนำเรื่องภายนอกมาสร้างความเครียดให้กับตัวเอง ข่าวสารที่เป็นลบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนโซเชียลมีเดีย หรือการไปคิดมากเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ล้วนเป็นดาบที่แทงใส่จิตใจของคุณทั้งนั้น
ในช่วงนี้ การดูแลสุขภาพจิตของคุณถือเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณอาจต้องตั้งขอบเขตกับคนบางคน อาจต้องลดการใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้น หรืออาจต้องหาเวลาเงียบสงบให้กับตัวเองมากขึ้น ไพ่ห้าดาบไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณกลัว หรือหมดกำลังใจ แต่มาเพื่อเตือนให้คุณรู้จักปกป้องตัวเอง มาเพื่อให้คุณเรียนรู้ว่า เมื่อไรควรต่อสู้ และเมื่อไรควรถอย และที่สำคัญ มาเพื่อย้ำเตือนว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การชนะคนอื่น แต่อยู่ที่การเอาชนะตัวเอง และการรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้ จำไว้นะ ว่าทุกอุปสรรคที่ผุดขึ้นมาในช่วงนี้ ล้วนเป็นโอกาสให้คุณได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งภายใน และปรีชาญาณของคุณ ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณล้มเหลว แต่เพื่อให้คุณเติบโตขึ้น
และแล้วไพ่ใบสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อส่องแสงให้คุณเห็นเส้นทางข้างหน้า คือ Queen of Cups หรือราชินีถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นเหมือนแม่เจ้าแห่งความเมตตาและสัญชาตญาณที่เข้ามาเพื่อบอกคุณว่า ท่ามกลางความยุ่งเหยิงและความไม่แน่นอนทั้งหลาย สิ่งที่จะเป็นเข็มทิศนำทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คือการเชื่อฟังเสียงของหัวใจ ไพ่ราชินีถ้วยกำลังบอกคุณว่าคำตอบที่คุณกำลังมองหาไม่ได้อยู่ภายนอก ไม่ได้อยู่ในคำแนะนำของคนอื่น ไม่ได้อยู่ในหนังสือหรือบทความที่คุณอ่าน แต่มันอยู่ภายในตัวคุณ ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจที่รู้สึกได้ว่า อะไรถูกหรือผิด อะไรดีหรือไม่ดีสำหรับคุณ สำหรับคุณไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณว่าความสามารถในการเห็นใจ เข้าใจ และให้ความรักแก่คนรอบข้าง จะกลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานี้ คุณมีหัวใจที่อ่อนโยน แต่แข็งแกร่ง มีความเมตตา แต่ไม่ใจง่าย และมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่ไม่ใช่แบบไม่มีขอบเขต ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณอาจรู้สึกว่าโลกข้างนอกมันเย็นชาและโหดร้ายเกินไป คนเอาแต่ใจตัวเอง คิดแต่เรื่องของตัวเอง และลืมไปว่าความเมตตาและความเข้าใจกันคืออะไร แต่ไพ่ราชินีถ้วยมาเพื่อเตือนคุณว่า อย่าปล่อยให้ความเย็นชาของโลก มาทำให้หัวใจของคุณเย็นชาไปด้วย ความอ่อนโยนของคุณไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เมื่อคุณเลือกที่จะให้ความรักและความเข้าใจแก่คนที่กำลังเจ็บปวด เมื่อคุณเลือกที่จะฟังด้วยหัวใจ แทนที่จะฟังเพื่อจะโต้แย้ง เมื่อคุณเลือกที่จะมองคนอื่นด้วยความเมตตา แทนที่จะตัดสิน คุณกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และส่งผลดีต่อทุกคนรอบข้าง ไพ่ราชินีถ้วยยังบอกด้วยว่า ช่วงนี้คือเวลาที่คุณควรเชื่อใจความรู้สึกแรกของตัวเอง เมื่อคุณเจอคนใหม่ ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมันมักจะถูก เมื่อคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ สิ่งที่ใจบอกมักจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เมื่อคุณรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับสถานการณ์หรือคนใดคนหนึ่ง อย่าละเลยความรู้สึกนั้น ในด้านความสัมพันธ์ไพ่นำข่าวดีมาให้คุณ ความรักที่แท้จริง ความเข้าใจอันลึกซึ้ง และการเชื่อมต่อกันระดับหัวใจกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่จะลึกซึ้งและอบอุ่นขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้เจอกับคนที่เห็นคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ และยังคงรักคุณ ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่า คุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงแห่งการรักษาและการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาตัวเองจากบาดแผลเก่า หรือการช่วยเยียวยาคนอื่นที่เจ็บปวด ไพ่กำลังบอกว่า คุณมีของขวัญพิเศษในการทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและเข้าใจ แม้แค่การอยู่เคียงข้างโดยไม่ต้องพูดอะไร ก็สามารถส่งผลมีต่อคนรอบข้างได้มาก ในเรื่องการงานและการเงิน ไพ่ราชินีถ้วยแสดงว่า ความสำเร็จจะมาจากการทำงานด้วยหัวใจ การใส่ใจในรายละเอียด การดูแลคนอื่น และการสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นให้กับทุกคน งานที่เกี่ยวกับการบริการ การดูแลเอาใจใส่ หรือการสร้างสรรค์บางอย่างที่สร้างความสุขให้คนอื่น จะเป็นทางที่นำมาซึ่งความสำเร็จ และความพึงพอใจให้คุณ ไพ่ราชินีถ้วยยังเป็นสัญญาณว่า สัญชาตญาณของคุณกำลังแกว่งไกวและแม่นยำเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าควรจะโทรหาใครสักคน ลองโทรดู ถ้าคุณรู้สึกว่าควรจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ลองไปดู ถ้าคุณรู้สึกว่าควรจะหยุดทำอะไรบางอย่าง ลองฟังใจตัวเองดู แต่ที่สำคัญที่สุด ไพ่ราชินีถ้วยมาเพื่อเตือนคุณ ให้ดูแลตัวเองด้วย คุณเป็นคนที่ชอบให้ ชอบช่วยเหลือ ชอบเอาใจใส่คนอื่น แต่บางครั้งคุณก็ลืมดูแลตัวเองไปเสียในช่วงนี้ การเติมพลังงานให้กับตัวเอง การทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และการให้เวลากับตัวเองอย่างเพียงพอ จะเป็นสิ่งจำเป็นมาก คุณอาจต้องเรียนรู้ที่จะพูดไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อที่จะมีพลังงานเหลือสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คุณอาจต้องตั้งขอบเขตกับคนที่เคยชินกับการได้รับแต่ไม่ได้ให้ และคุณอาจต้องเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ แทนที่จะแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ไพ่ราชินีถ้วยเป็นสัญญาณว่า ความสุขที่แท้จริงจะมาจากความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ จากการได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าและมีความหมาย และจากการได้ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของตัวเอง ไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณอาจกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญ และไพ่ราชินีถ้วยมาบอกว่าคำตอบที่ดีที่สุด จะมาจากการนั่งเงียบๆฟังเสียงหัวใจตัวเอง ไม่ใช่จากการคิดมากจนปวดหัว ไม่ใช่จากการถามคนอื่นจนสับสน แต่มาจากการกลับมาหาตัวเองแล้วถามว่า ใจฉันต้องการอะไรกันแน่ ไพ่ราชินีถ้วยยังบ่งบอกว่า ช่วงนี้คุณอาจได้รับข้อมูลหรือเบาะแสสำคัญผ่านทางความฝัน สัญลักษณ์ที่เจอในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่คำพูดที่คนอื่นพูดโดยไม่ตั้งใจ จงเปิดใจรับสิ่งเหล่านี้ เพราะเอกภพอาจกำลังใช้ช่องทางเหล่านี้ส่งเข้ามาให้คุณ ที่สำคัญที่สุดคือ ไพ่ราชินีถ้วยมาย้ำเตือนว่า ความรักของคุณ ทั้งความรักที่มีให้คนอื่น และความรักที่มีให้ตัวเอง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณมี มันเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เยียวยาทุกบาดแผล และเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้
เมื่อเราดูภาพรวมของไพ่ทั้ง 3 ใบที่ปรากฏขึ้นมาสำหรับคุณ เราจะเห็นเรื่องราวที่สวยงามและเต็มไปด้วยความหวังของคนคนหนึ่ง ที่กำลังเดินทางผ่านการเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิต ไพ่ดวงดาวบอกเราว่า คุณมีแสงสว่างส่องนำอยู่ภายใน คุณกำลังอยู่ในช่วงแห่งการฟื้นฟูและการเติบโต และความฝันที่คุณมีไว้นั้น ไม่ได้เป็นแค่ความฝัน แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่จะเป็นจริงได้ ไพ่ห้าดาบเตือนให้คุณระวังการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น และเรียนรู้ที่จะเลือกรบอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทุกสงครามที่คุณต้องลงไปต่อสู้ บางครั้ง การถอยหรือการเงียบ กลับเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า และไพ่ราชินีถ้วยมาปิดท้ายด้วยการเตือนให้คุณเชื่อใจสัญชาตญาณของตัวเอง ให้คุณใช้ความรักและความเมตตาเป็นเข็มทิศนำทาง และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยความรักเดียวกันที่คุณมีให้คนอื่น ผสมรวมกันแล้วไพ่เหล่านี้กำลังบอกคุณว่า คุณกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิต ช่วงนี้อาจจะไม่ง่าย อาจจะมีความท้าทายและอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าคุณยึดมั่นในความฝันของตัวเอง เลือกการต่อสู้อย่างชาญฉลาด และใช้ความรักเป็นแรงผลักดัน คุณจะผ่านช่วงนี้ไปได้ และออกมาเป็นคนที่แข็งแกร่ง ปัญญามาก และมีความสุขมากกว่าเดิม จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะดูเหมือนดีหรือไม่ดี ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่จะพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการ เอกภพไม่ได้ส่งสิ่งใดมาให้คุณโดยไม่มีเหตุผล ทุกบทเรียนมีความหมาย ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณมีบทบาท และทุกประสบการณ์มีคุณค่า การที่คุณมาเจอคลิปนี้ในช่วงเวลานี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือสัญญาณว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับฟังสิ่งที่เอกภพต้องการจะบอกคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และคุณพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ในวันข้างหน้า ให้คุณจำไว้ว่า คุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นอยู่ภายในตัวแล้ว คุณมีแสงสว่างส่องนำ คุณมีความแข็งแกร่งที่จะเผชิญกับอุปสรรค และคุณมีความรักที่จะเป็นแรงผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณรู้สึกสงสัยในตัวเอง ให้นึกถึงไพ่ดวงดาวที่เตือนคุณว่า คุณมีแสงสว่างภายใน เมื่อคุณเจอกับความขัดแย้งหรืออุปสรรค ให้นึกถึงไพ่ห้าดาบที่สอนให้คุณเลือกรบอย่างชาญฉลาด และเมื่อคุณต้องตัดสินใจสำคัญ ให้นึกถึงไพ่ราชินีถ้วยที่เตือนให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเอง
ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความฝันที่คุณมีไว้กำลังจะเป็นจริง และความสุขที่แท้จริงกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า แค่คุณต้องเดินต่อไป เชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมรักตัวเองและคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนกำลังเผชิญกับอะไร หรือกำลังฝันถึงอะไร จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว เอกภพกำลังดูแลคุณ คนที่รักคุณจริงกำลังเป็นกำลังใจให้คุณ และที่สำคัญที่สุด คุณมีพลังภายในที่สามารถฝ่าฟันทุกสิ่งไปได้ ขอให้คุณเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความรัก และด้วยความหวังว่าทุกสิ่งที่ดีที่สุดกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า และมันจะมาถึงคุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุด